สวัสดีค่ะผู้ติดตาม 12 คนนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 3 กันยายน 2565 นะคะ เวลา 7:30 นะคะที่ฉันตื่นตั้งแต่ตี 5ค่ะทุกคน เพื่อขับรถไปกับศาลายาแล้วก็มาบางแคเพื่ออะไรไม่รู้แต่บ้านกูอยู่สายหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะไปราชบุรีกันนะคะ ก็คือมีลุงมามองแล้วเมื่อกี้อีนี่พูดอะไรอยู่คนเดียว ราชบุรีนะคะ แล้วก็ผู้ร่วมชะตากรรมเราก็คือ น้องคนนี้อีกแล้วนะคะ และขอสนับสนุนโดยรถยนต์ เอ้ยไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อนี้นะคะ เชดเป็นรถของน้องเต้ยนั่นเองนะคะวันนี้เราเอารถของเพื่อนเต้ยไปขอบคุณครับ
A few moments later.
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง
นี่เป็นเวลา 8:54 น.และถึงจังหวัดราชบุรีแล้ว วันนี้เราจะไปกันที่อำเภอ อะไร
สวนผึ้ง
เราจะไปกันที่อำเภอสวนผึ้งแล้วเราก็จะแวะกินข้าวตอนนี้เรากำลังกินกาแฟกันอยู่เพราะว่า ง่วงไม่ไหวแล้วก็จะมาเติมน้ำมันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน
จิบเบียร์เบาๆ ขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน
ถึงห้วยไม้เต็งแล้วนะคะ สวยมาก
หมายถึงกูเหรอ
หมายถึงกูค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บ insert ให้ดู นี่มี insert ด้วยนะผู้ติดตาม2คนช่องกูมี insert แล้วก็รอ ลาบน้ำตกแบบหนึ่งนะคะ
จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาว ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน ลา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 
วลีเด็ดนะคะ มันสวยมากกว่าในรูปอีกอะ ที่บอกว่าจะมาด้วยกันอะเรามาคนเดียวแล้วนะ
ควาย
มึงสิควาย อย่ามีผัวเด้อ มีผัวแล้วผัวจะงอนแบบนี้เด้อจ้า อย่ามีผัวนะจ้า จะไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ ได้อะไรมากิน
ลาบกับไก่ย่าง
ลาบอะไร
ลาบหมา แดก
ลาบหมาดำเนี่ย โห บอกให้ไปซื้อน้ำมา สองตัวนี้คือ BR ของที่นี่นะคะ ณ ห้วยแม่เต็ง มากี่ปีก็เจอทุกปี พระเจ้าความกดดัน อีกหน่อยนั่งตักมึงแล้ว มีคนชิล ชิลมาก ฟอร์มหลับ ฟอร์มหลับ เหมือนแกล้งหลับเลยเนาะ
อืม
เรามีสมาชิกมาเพิ่มนะคะ ลุงคะ มีที่พักว่างไหมคะที่กางเต็นท์ค่ะ
เยอะแยะเลย
อ๋อ คนละเท่าไหร่นะคะ
ยังไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยนะ150ครับ
คนละ150หนูไม่มีเต็นท์ไปนะ หนูเอาเต็นท์ด้วย
ถ้าเอาเต็นท์ที่นี่ก็ต้อง450
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูเข้าไปประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ
อ๋อได้ครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยเราโทรหาแคมป์ประจำของเรานะคะ ไปแคมป์นี้บ่อยมากคือดี คุณลุงคือใจดี คุณป้าคือใจดีบริการดีมาก ชื่อแคมป์ว่าแคมปิ้งสุขใจเดี๋ยวจะแปะเพจไว้ให้นะคะ
สรุปแล้วกูโดนเขาด่า
ปอนรับหมา ป้อนเป็นลูกเลยอีเหี้ย
12 seconds later.
เอาละเรามาถึง แคมปิ้งสุขใจเป็นแคมป์ที่เรา ชอบมาประจำนะคะ แล้วตอนนี้ป้าจันก็กำลังกางเต็นท์ให้เราอยู่นะคะ เพราะว่าเราเช่า เต็นท์ที่แคมป์ 450 บาทพร้อมกางให้ แล้วก็มี
เอาป่านจะไปไหน
ไม่ใช่กูยืนอยู่นี่
อ๋อ
แล้วก็มี ตอนนี้เป็น PR สำหรับแคมป์สุขใจ นี่ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้เลย โคตรชิลโคตรชิล ฝนตก ก็ดีแล้ว นอนเล่นไป นี่ ตรงนี้เขามีรถ แต่ก็ไม่รบกวนมาก ไม่รบกวนเท่าอีเหี้ยนี่หรอกเนี่ย อะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทราย ขาวไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน ลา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 
2 โมงแล้วเราก็มากินข้าวกันนะคะ เป็นข้าวขาหมู ข้าวหมูแดงแล้วก็ข้าวหมูกรอบสองคนกินโคตรเยอะ ไปกินข้าวกันแล้วแล้วก็จะหาที่ไปกันต่อนะคะทุกคน
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
จะไปขับรถเล่น ไปดูวิวดิ
One hour later.
เราก็กำลังทำการดมยาดมไม่ใช่ ก็กำลังทำการจัดแจงนะคะ ก็รอหมูกระทะ อันนี้เป็นบรรยากาศ เลล่ำเลไลนี่ อากาศแบบนี้อากาศแบบนี้ แล้วก็นอนอากาศก็ดี น้ำ ไหล ก็อากาศถือว่าเย็น
มันต้องกินแบบ
มิกมันยังไม่ถึงบ้านเลยนะเนี่ย
ซอยจูเหรอ
นี่มิกมันยังเดินทางอยู่เลยเนี่ย
อืม
ยังไม่ถึงบ้านเลยเนี่ย ยาวนานนะ2 วัน
เหี้ย
เราก็กำลังจะนอนกันนะคะ4 ทุ่มแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแบบเช้า จะไปดูหมอกเอยได้ๆแล้วก็จะไปตลาดโอ้ปล่อยเป็นตลาดเช้านะคะและนี่ก็คือที่นอนของเรา ก็จะเป็นเต็นท์เล็กๆนะคะ นอนได้สองคนนะคะ คนอยู่หน้าเต็นท์ด้วย นี่
ผี
อ๋อผีเจอกันพรุ่งนี้เช้าขอตัวนอนก่อนไป
Day 2.
ตื่นแล้วครับ ตอนนี้เป็น7 โมงกว่าๆเป็น7 โมงกว่าๆเป็นเวลา7 โมงกว่า มาพบกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญ เดี๋ยวเราจะไป ดูหมอกกัน เอ้ย
เข้ามาในเต็นท์หนู
วันนี้เขาจะเอาแมวกลับบ้านแล้วนะ คือที่นี่เขามีบุฟเฟ่สำหรับสัตว์ แม่ง
เราจะไปไหนกัน
ขับรถไปดูหมอกกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนสักที่อาจจะเป็นที่เพาะพันธุ์กัญชาก็เป็นได้ เรากำลังเดินไปสำรวจ
ต้นกัญชา
ที่เขา ใช่เป็นต้นกัญชานะคะพี่เขาให้ความสนใจมากเป็นพี่ที่มากับเรานั่นเอง เขาสายนี้โดยเฉพาะเขาให้ความสนใจมากก็คือมาสั่งกาแฟ ยังไม่เห็นเขาถือแก้วกาแฟเลยกูเนี่ย กูเห็นเขาเดินพุ่งเข้ามาร้านกัญชาก่อนเลย
ไม่ที่แวะที่เขาบอกว่าที่แวะร้านกาแฟเนี้ยเพราะเขาเห็นต้นกัญชา
ใช่ กูก็อ๋อพี่จะพาไปกินกาแฟดีใจจัง
เปล่ามันคือต้นกัญชา
ไปดูต้นกัญชา นี่จะเป็นบริเวณโดยรอบๆและก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่คลั่งไคล้กัญชามากนะคะก็คือคนกลุ่มนั้นนั่นเองค่ะก็จะเป็น มิสเตอร์เดปกับ มิสซิสแอล
อืม
เฮ้ยถือแก้วกาแฟแล้วนี่หว่า
เฉยเหรอ
ถึงอุทยานอุ้ยบินได้ด้วย
อุ้ย เอ้ามันบินได้สิมันมีปีก
บินได้เขาบังคับอยู่ข้างหลังไง
อ๋อ
ถึงแก่งส้มแมวแล้วเราจะไปเดินสำรวจธรรมชาติกันนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็น มาสคอต
ตัวเมีย <laughs> ตัวเมีย
ตัวเมียพับปีกพับตัวผู้ขานรับ
อันนี้ตัวผู้
อ้าวโอเคพูดสิจุกรูจุกรู
น่ะตัวเมีย
นี่เป็นนกยูงนะคะ นี่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สัตว์หรอกแต่มันเป็นคนนี่แหละใส่ชุดมาสคอต หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง
เอ้า อะไรของเขาอะ
เฮ้ยเมียกินตะขบเปล่า
ไม่กิน
ต้นตะขบ คุณพี่มาจากที่ไหนคะ เดี๋ยวพาไปดูแก่งด้านล่าง ระวังนะคะคุณพี่ตรงนี้ทำจากหินธรรมชาติค่ะแต่ว่าจะเป็นมุมเป็นเหลี่ยมอะไรสวยหน่อย แต่ว่ามาจากธรรมชาตินะ
ฉันเปิดเพลงเบาๆได้ยินเพลาเพลาอยู่ในที่เดิมๆที่มีแค่เราเราเราฉันยังไม่เมาเมาเมาไม่เอาเอาเอาอยู่ใน ที่เดิมๆที่มีแค่เราเราเราอยากจะพาเธอจับมือเราไปเดินทางไกลอยากให้อยู่ด้วยกันนะไม่ต้องห่างกันเลยอยากให้เรื่องไม่ดีต้องพาเราจากกันไปถ้าเขามีสไตล์ส่วนเราก็พากันเชยนั่งชิววนไป อ่า yeah.
มาถึงตลาดโอป่อยแล้ว เป็นตลาดเช้านะคะใกล้ๆแคมป์ของเรา
แต่เรามาสาย
ใช่แต่เรามาสายจริงๆอ่ะ จะมีที่ตักบาตรตรงนั้นด้วยบาตรจะอยู่ตรงนู้นพระก็จะพายเรือมา
อ๋อพายจะลอยน้ำมาเหรอ
ที่เขาตั้งชื่อโอป่อย
นี่ไง
เพราะว่าโอป่อยภาษากะเหรี่ยงแปลว่าพักผ่อนนะคะ อันนี้เป็นการให้ความรู้แต่ว่าเราไปอ่านจากป้ายมาอีกทีหนึ่ง โคตรสวยโคตรดีอะทุกคน นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ มีร้านต่างๆมากมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น โรงน้ำชากะเหรี่ยง เอ้า คือ เฮ้ยใส่ชุดด้วย โอ้ร้อน ร้อนมากเลยค่ะ แม่ไม่กินผัดไทยเหรอ เด็ดน้ำมึงผัดไทยซอสมะขามเหมือนผัดไทยโบราณอะ
ก็แย่งมึงกินไง
ดูผัดไทยดิ น่ากินฝุดๆอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวมันไก่กันต่อ
อืม
กินข้าว ที่ตลาดโอป่อย ครั้งนี้เป็นครั้งที่ อ๋อ ครั้งที่หนึ่ง พี่เคยมาปะ
เคยมาตอนตลาดน้ำท่วม
โอเค
จะไม่มีของขายเลย
อันนี้เป็นข้าวแกงกะเหรี่ยง อันนี้เป็น
แกงกะหรี่กิน
ผัดไทย อันนี้เป็นผัดไทย เหมือนผัดไทยโบราณที่มันใส่ซอสมะขามอ่ะ อันนี้เป็นไข่มันเก้า ไม่มีใครแก้ด้วย โอเค
ข้าวมันไก่
อ๋อ โอเค เนี่ยถ้วยจานที่เนี่ยเขาจะใช้แบบว่า ใบตงใบตองอะไรเงี้ยนะ ดูดิ
ใบตรงมันจะหายาก
ใบตงใช่มันจะหายาก
อันนี้ใบเอียง
ใบตองจะหาง่าย อ๋อ อันนี้ใบเอียง อันนี้เป็นเนี่ยถ้วยน้ำจิ้มมันก็ยังเป็นแบบอย่างเงี้ย
นี่อะไร
นี่กระทงใส่ขนม ถุงทองเหรอคะ
ครับ ขนมถุงทอง
ขนมถุงทอง
ไม่กินหยวกกล้วย
ไม่ปูก็ได้
นี่มีบริการทิ้งขยะด้วยนะคะ
พี่ทิ้งขยะไหมคะ
นี่ ฝากทิ้งขยะไหมครับ หนูทิ้งขยะหน่อยลูก
น้องสะดุ้งเลย
หมดแล้วอะให้พี่ให้คนละ20อ่ะอยากได้ขยะอ่ะ เอออยากได้ขยะ ข้าวเกรียบว้าว เล่นในตลาดนะคะ ก็จะมีของขายหลายอย่าง
มีป่ามีต้นไม้ด้วย แม่ซื้อไปฝากแม่ไหว
เออ
เนี่ยมันต้องใส่ชุดแล้วก็มาเดินตรงเนี้ยแล้วถ่ายรูปอะสวย
แล้วนี่กูถอดชุดเราอยู่เหรอ
เอ้ย
นี่เวลาเราตลาดมันก็จะเป็นแบบนี้เลยโคตรชิลสำหรับที่ใครอยากมาพักผ่อนนะคะก็1 วัน เอ้ย1 คืน 2 วัน1 คืน 2 วันว่าโอเคป่ะเมย์ ก็โอเคนะ
2 วัน1คืน
เออก็2 วัน 1 คืนแหละกูว่าโอเคนะเนาะ
อืมโอเค
เออถูกด้วยแบบกับข้าวอย่างละ30
ดี
25 30 35อย่างเงี้ยแล้วก็ใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะคะตอนนี้ แล้วก็จริงๆอ่ะเขาจะเปิดคือตอนเช้าตรงเนี้ยเออก็จะมีพระมาบิณฑบาตนะล่องแพมาแล้วก็จะมีท่าก็คือตรงนู้นพระก็จะมา เนี่ยล่องแพมาตรงนี้แล้วก็ทุกคนก็จะใส่บาตรคือเขามีชุดตักบาตรขายด้วยชุดละ49 บาทก็สามารถใส่บาตรตรงนี้ได้เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางกลับแคมป์เพื่อกลับกรุงเทพนะคะโอเคเจอกัน เราก็เดินทางกลับกรุงเทพกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีไปทำงานต่อ
อืมกลับไปทำงานที่มึงรัก
ไม่กูไม่ได้รักกูต้องทำ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะคะจะได้มีรายได้ไปเที่ยว จะได้ไม่ต้องทำงาน
เอ้า
ไปเที่ยวก็ถือว่าเป็นการทำงานไง
อืม
เออ สวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูมาใหม่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ป้าไม่อยู่เหรอคะ
นู่นอยู่นู่น
อ๋อโอเคเดี๋ยวขับรถออกไปไหว้ป้า
ไม่ไปนะ
ค่ะ